บนเครื่องบินลำหนึ่งมีผู้โดยสาร3คนรวมถึงตัวกัปตันแต่มีร่มชูชีพแค่เพียง2ชุดทุกคนเลยมายืนเถียงกันว่าใครควรได้ไปคนแรกเป็นนักการเมืองผมต้องบริหารเมืองประชาชนต้องการความฉลาดหลักแหลมของผมผมจะตายไม่ได้ก่อนคว้าชูชีพและรีบกระโดดออกจากเครื่องบินเท่ากับว่าตอนนี้เหลือร่มชูชีพแค่เพียง1อันและคน2คนนั่นคือตัวกัปตันที่ขับเครื่องบินกับหนูน้อยอายุเพียง6ขวบกัปตันก้มหน้าลงไปคุยกับเด็กไม่เป็นไรนะหนูเอาของพี่ไปก็ได้ยอมเสียสละให้เด็ก6ขวบเงยหน้าขึ้นมามองกัปตันด้วยสายตาอันไร้เดียงสา ไม่ต้องหรอกครับคนเมื่อกี้ที่เขาหยิบไปเป็นปิ่นโตใส่อาหารกลางวันผม กับรวม5บุคคลกรรมตามสนอง part ที่60อันดับที่5เข้าสู่ช่วงมารยาทสากลกับ Thai Can Doo สมมติว่าเครื่องบินมี3ที่นั่งแต่มีที่พักแขนคั่นแค่4อันคนซ้ายสุดก็ได้ที่พักแขนนอกสุดคนขวาสุดก็ได้ที่พักแขนในสุดส่วนคนตรงกลางได้ที่พักแขนทั้งสองข้างเผื่อใครยังไม่รู้แล้วถ้าเราอยากนอนแต่เก้าอี้มันปรับเอนไม่ได้ทำยังไงดีก็คือให้นอนทั้งท่านั่งอย่างนั้นแหละไม่งั้นเขาจะคิดค้นหมอนรองคอมาทำอะไรจริงไหมไม่ใช่ให้นอนราบกินที่ไปเลย 2-3 ที่นั่งอย่าเห็นแก่ตัวมารยาทสากลนี้ใช้ได้ทั้งบนเครื่องบินและรถไฟทั่วโลกย้อนกลับไปปี 2022 ที่ประเทศอาร์เจนตินาพี่คนนี้เล่นนอนราบเหยียดกินไปเลย2ที่นั่งหลับสบายแต่ไม่รู้นอนอีท่าไหนตื่นมาอีกทีเพิ่งรู้ตัวหัวเข้าไปติดที่พักแขนเอาออกไม่ได้ดูจากมุมนี้เหมือนแกล้งแต่ขาเข้ามันเข้าได้ขาออกติดคางไงแตกตื่นตกใจพยายามขยับหันซ้ายหันขวายังไงก็ไม่ออกมีคนข้างหลังแอบถ่ายคลิปไว้ได้จะเรียกว่าแอบถ่ายก็ไม่ถูกเพราะสบตากันเต็มๆดวงตาคู่นั้นเหมือนจะบอกว่าอย่าให้ตูหลุดไปได้นะยังดีที่เขาอายไม่ได้โวยวายด่ากราดไปทั่วเห็นแล้วทั้งขำทั้งสงสารแม้แต่ผู้โดยสารในโบกี้นั้นก็ไม่มีใครสนใจจะช่วยเลยเอาแต่อั้นขำอยู่เพราะไม่อยากหัวเราะซ้ำเติมปล่อยให้ชายคนนั้นตะโกนเรียกพนักงานรถไฟเองคงเมื่อยคอน่าดูสุดท้ายพนักงานรถไฟ2คนต้องมาช่วยกันจับเขาพลิกตัวไปมาพยายามหามุมจนดึงหัวออกมาได้สำเร็จคลิปสั้นๆแค่25วินาทีเจ้าของคลิปเอาไปโพสต์ลง Twitter คนดูไปมากถึง 600,000 วิวใน2วันมาทราบทีหลังว่าชายคนนั้นนั่งรถไฟไปทำงานครับหัวติดเลยป้ายไป2สถานีถ้าเขาไปสายและหัวหน้าถามว่าทำไมมาสาย หัวติดที่พักแขนฟังดูแก้ตัวขึ้นป่ะแต่มันคือความจริงนะอันดับที่4เคยเล่น Thief Simulator ไหมแรกๆปีนเข้าบ้านสำเร็จรูปง่ายๆหลังๆเริ่มไปปีนบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์มันเริ่มยากขึ้นแต่ในชีวิตจริงมันยากกว่านั้นไม่ใช่อยู่ดีๆจะปีนเข้าบ้านได้เลยรู้ได้ไงเขาไม่มีหมามั่นใจหรือเปล่าเขาไม่ติดกล้องเช็คแล้วใช่ไหมว่าไม่มีระบบป้องกันขโมยหรือที่คาดไม่ถึงเลยรั้วไฟฟ้าเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2024 ที่เพชรบูรณ์เจ้าของบ้านไม่มีเลขที่อายุ 74 ปีเป็นผู้รับเหมา กลางวันออกไปทำงาน กลางคืนกลับมาเจอใครไม่รู้นอนอยู่ข้างบ้าน เลยโทรเรียกกู้ภัยให้ช่วยมาดู เท้าทั้งสองข้างไหม้เกรียมเป็นรอยยาว 4-5 เซน คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง สภาพมีเดียมเวลดัน ตำรวจสืบระบุตัวตน ปรากฏว่าเป็นลูกชายวัย 23 ปีของป้าข้างบ้าน แม่ของผู้เสียชีวิตวัย 60 ปีติดใจอย่างแรงมาวีนถึงที่โวยวายบอกลูกขโมยก็แจ้งความจับสิ ไม่ใช่มาทำแบบนี้เกินกว่าเหตุไร้มนุษยธรรมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด โกรธมากขอให้ตุยตามกันไป มีลูกคนเดียว มีลูกคนเดียวแต่มีปัญญาดูแลแค่นี้เนี่ยนะ เพราะตำรวจสืบประวัติเคยติดยามาก่อน วิ่งเข้าไปจะทำร้ายเจ้าของบ้าน จนกระทั่งกู้ภัยกับตำรวจต้องมายืนขวางไม่ให้เข้าใกล้กัน ประเด็นคือเจ้าของบ้านติดรั้วไฟฟ้า แต่ติดไว้เพื่อกันหมาจรเข้าไปกัดแมวที่อยู่ในบ้านข้างๆเป็นป่ารกร้าง ไม่มีใครเดินผ่าน ไม่รู้ตัวได้วยซ้ำว่าของในบ้านหายไปบางส่วน มีแต่เครื่องมือและวัสดุเก่า ลูกชายป้าข้างบ้านแอบปีนเข้าไปขโมยของได้แล้ว แต่ขาออกหน้าแข้งดันไปโดนสายไฟ ซึ่งเรื่องนี้อัยการถึงกับออกมาพูดเองเลยว่าไม่ผิด เพราะ 1 เขาติดป้ายเตือนแล้ว กับ 2 โจรปีนเข้าไปได้ แต่กลับออกมาไม่รอดแน่นอนทางตัวแม่และญาติไม่ยอมให้สื่อสัมภาษณ์ บอกแค่ว่าอยากให้เจ้าของบ้านดังกล่าวรับผิดชอบเยียวยาเจ้าของบ้านก็ไม่โดนข้อหาอะไร แต่ถ้าฝ่ายนั้นแจ้งความมาก็ยินดีแจ้งความกลับ อันดับที่ 3 ส่วนใหญ่ที่โดนงัดบ้านให้เน้นไปดูที่ประตูกับหน้าต่าง โจรจะเช็ค2สิ่งนี้ก่อนเสมอว่ามันล็อกหรือเปล่า งัดได้ไหม ไม่มีใครอยู่ดีๆ หยิบก้อนหินทุบกระจก เพราะมันเสียงดัง ทำอะไรก็ต้องเงียบที่สุด เข้าออกให้เร็วที่สุด แต่ด้วยความเร็วนี่แหละที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุย้อนกลับไปปี 2021 ที่โบโกตาประเทศโคลัมเบีย ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ร้าย2คนขับรถมาจอดหน้าตึกแถว3ชั้นราวๆตี 2ที่จริงเขามากัน3คน แต่1คนแอบปีนเข้าไปสำเร็จแล้ว เลือกของที่จะขโมยและส่งต่อให้เพื่อนข้างล่างผ่านทางหน้าต่างชั้น2 ส่งชิ้นแรกลงมาเป็นกระเป๋าเป้ ชิ้นที่2ทีวีจอแบน และชิ้นที่3กีตาร์ไฟฟ้า งานเร็วทางสะดวกทันใดนั้นผู้ร้ายหนึ่งคนที่อยู่ข้างบนไม่รู้ลื่น สะดุดหรือไปเกาะขอบหน้าต่างแล้วมันรับน้ำหนักไม่ไหว ตกลงมาไหลขวาลง ซึ่งผิดท่าก็จริงแต่ไม่เจ็บมาก กรอบหน้าต่างทั้งบานหล่นตามลงมาทับหัวซ้ำถึงกับชัตดาวน์นอนแน่นิ่ง เพื่อนพยายามมาปลุกแต่ยังไงก็ไม่ตื่น หลับสนิท ลากขึ้นหลังรถรีบหนีไป ตำรวจได้หลักฐานกล้องวงจรปิดชัดเจน แต่ระบุตัวตนไม่ได้ ถึงจะเป็นกล้องมองกลางคืนก็เถอะ แต่กล้องอยู่ห่างเกินไป ถ้าไกลๆอีกสัก 2-3 เมตรน่าจะเห็นหน้าชัดกว่านี้ ซึ่งทุกคนบอกเลยว่าเจ็บหนักอย่างแน่นอน ที่ตลกคือเป็นรถแท็กซี่ครับ ขโมยมาอีกที ตามสืบไปยังต้นทางก็ถูกขโมยมาจากอู่แท็กซี่เลยทำได้แค่ไปวางกำลังดักซุ่มตามโรงพยาบาลและก็เหมือนเดิมไม่มีใครขอเข้ามารับการรักษาหัวโนเลยของที่ขโมยไปราคารวมๆก็แค่ไม่กี่หมื่นคาดว่าน่าจะเป็นพวกวัยรุ่นอายุไม่เกิน20ที่ไม่มีปัญญาซื้ออะไรเองเชื่อไหมว่าทุกวันนี้ก็ยังจับไม่ได้แต่ยังไงเขาก็คงไม่เหมือนเดิมอันดับที่2รู้ไหมว่ากว่า 80% ของคดีที่คนบริสุทธิ์ติดคุกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดมาจากพยานปากล้วนๆถ้าคุณเป็นคนที่ดูหนังเรื่องมีปัญหาปรึกษาซอลหรือสูตรจะเข้าใจเรื่องนี้มากกับพี่ไอแซคไรท์จากออร์แลนโดฟลอริดาเขาเรียนจบแค่ high school ในเซาท์แคโรไลนาพอปี 1980 ก็ย้ายมาอยู่นิวยอร์กเพื่อทำตามความฝันได้ไปออกรายการเต้นและร้องเพลงจนปลายปี 1980 เขากับเพื่อนก็ร่วมกันเปิดบริษัทเพลงชื่อ Express Record ทุกอย่างเป็นไปได้สวยแบบ American Dream เลยจนกระทั่งปี 1989 ไอแซคถูกจับว่าเป็นเจ้าพ่อขายาคนที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายผลิตและจำหน่ายยาในนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์รวมๆกว่า 10 ข้อหาถูกฝากขังนานกว่า 2 ปีและขึ้นศาลในปี 1991 ถูกศาลตัดสินติดคุกนานถึง 72 ปีหรือจะให้พูดสั้นๆง่ายๆเลยคือตลอดชีวิตคำถามคือเขาทำจริงไหมไม่แต่ถูกตำรวจและทีมสืบสวนสอบสวนร่วมกันยัดข้อหาครับมากันทั้งสน.เพราะตำรวจสมัยนั้นยังคงเหยียดสีผิวอยู่ระดับหนึ่งและคงหมั่นไส้ที่เขาได้ดิบได้ดีประสบความสำเร็จฟังดูแย่และไม่ยุติธรรมมากๆแต่แทนที่ไอแซคจะนั่งเศร้าตัดพ้อเขากลับเอาเวลาทั้งหมดไปนั่งอ่านหนังสือประมวลกฎหมายในห้องสมุดของเรือนจำใช้เวลานานกว่า 10 ปีเพื่อเตรียมพร้อมเพื่อยื่นอุทธรณ์และขอสู้คดีอีกครั้งจนรอดกลับออกมาแต่จะปล่อยให้มันแล้วไปไม่ได้เขาขอรื้อคดีกลับมาสอบสวนใหม่และทำให้ผู้พิพากษาที่ตัดสินเขาติดคุกแทนและทำให้นิโคลัสบิเซลตำรวจที่ส่งฟ้องไอแซคต้องลงเอยด้วยการปลิดชีพตัวเองหนีความผิดหลังจากที่โดนขุดว่ารีดไถฟอกเงินหนีภาษีและใช้หน้าที่ในทางที่ผิดจากนั้นยื่นสอบขอเป็นทนายและก็สอบผ่านด้วยเป็นสุดยอดแห่งการเอาคืนใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดลองไปหาดูเรื่อง For Life ปี 2017 เป็นซีรีส์เรื่องราวชีวิตของพี่ไอแซคอันดับที่ 1 เวลาทำอะไรผิดแล้วโดนจับได้ทางที่ดีให้ความร่วมมือและยอมรับสารภาพโทษมันจะได้เบาลงไม่ใช่ไปต่อสู้หรือหนียิ่งจะโดนข้อหาขัดขืนการจับกุมทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือสร้างความเสียหายระหว่างทางที่หนีโทษมันจะหนักขึ้นอีกหลายเท่าเหตุผลส่วนใหญ่ที่หนีก็จะมาจากแตกตื่นทำตัวไม่ถูกถ้าทำตัวไม่ถูกอยู่เฉยๆดีที่สุดเป็นคลิปเก่าตั้งแต่ปี 1997 แต่บอกเลยว่าสะใจยัน 2024 ที่รัฐไอโฮวาสหรัฐอเมริการาวๆเกือบ 2 ทุ่มมีคนขโมยเครื่องตัดหญ้าจากร้านขายอุปกรณ์บ้านและสวนในห้างมาขึ้นปิกอัพหลบหนีซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแค่ลักเล็กขโมยน้อยแต่เขาหนีสุดชีวิตทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ตำรวจไล่ล่าทั้งขับสวนเลนใช้ความเร็วสูงเกินกำหนดเกือบเสียหลักไถตกข้างทางหลายรอบทุกอย่างเริ่มน่ากลัวเมื่อคนร้ายเริ่มหนีเข้าไปในย่านชุมชนรถสัญจรไปมาจนไปถึงสี่แยกติดไฟแดงเขารีบแซงออกซ้ายรถสีแดงที่จอดติดไฟแดงอยู่เพื่อฝ่าไฟแดงไปเลยทันใดนั้นโครมฝุ่นตลบรถ18ล้อคาบไปแดกเต็มๆให้เรียกว่าถูกชนก็ไม่ได้ถูกไถไปแบบบูลโดเซอร์มาถึงจุดที่ทุกคนอยากรู้ยังอยู่นะครับคนขับเหรอเปล่าเครื่องตัดหญ้าที่ขโมยมายังอยู่ข้างหลังครับสภาพรถหลังคาหลุดไปทั้งแถบไม่เห็นวี่แววของสิ่งมีชีวิตภายในรถเลยตัวคนขับนะเหรอระเหยหายไปไหนไม่รู้ประเด็นคือเขาไม่ได้มาคนเดียวไงมากัน2คนคนหนึ่งชายอีกคนหญิงซึ่งตำรวจไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้เพราะทั้งคู่อายุไม่เกิน18ไม่เข้าใจจริงๆถ้าขโมยเงินหรือเครื่องเล่นเพย์หนึ่งยังพอเข้าใจแต่นี่เครื่องตัดหญ้าเป็นสุดยอดฉากจบของการไล่ล่าไม่มีรายงานอะไรเพิ่มเติมว่าพ่อแม่เป็นใครแรงจูงใจคืออะไรมีแค่คำพูดตรรกะป่วยๆของชาวอเมริกันคือถ้าตำรวจไม่ไล่ล่าเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นแล้วจะทำผิดทำไมก่อนนี่มัน Final Destination ชัดๆ ฮันเตอร์เดินเล่นอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำหางตาเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งปีนออกไปยืนอยู่บนขอบสะพานคิดในใจเลยว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงไปแน่ๆแต่เขาเป็นคนพูดไม่เก่งโน้มน้าวไม่เป็นรีบเดินเข้าไปขอโทษนะครับไหนๆก็ไหนๆละผมขอมีอะไรกับคุณได้ไหมผู้หญิงคนนั้นหันมาหยีอะไรของคุณต่อให้คุณเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ก็ไม่มีทางรอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลงไปรอข้างล่างละกันฮิฮิหญิงคนนั้นรู้สึกขยะแขยงและเปลี่ยนใจกลับเข้ามาทันทีไม่ครับฮันเตอร์ไม่ใช่คนแบบนั้นเขาแค่อยากจะช่วยเฉยๆอย่าเห็นคลิปนี้คนเดียวแชร์ความปวดตับเหล่านี้ให้เพื่อนๆคุณดูกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษได้ดูทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอพบกันได้อีกใน part หน้าไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ